สวัสดีครับ พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศครับ การหว่านปุ๋ยหญ้า กับดาบเล็กศรีนคร ให้ปุ๋ยหญ้าครับ กับดาบตำรวจก๊อฟ
ต้องใส่ปุ๋ย
งานบ่
ชีวภาพครับ
ใส่ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยยังไง
ปุ๋ยขี้หมูครับ
ขี้หมู
เพื่อ
ขี้หมูบดผมว่าเนี่ย อ
ขี้หมูอัดเม็ดื
ม งานบ่อย
เล่นได้
ใส่ใส่ใส่มึงน่ะใส่
สนาม สนามจะได้
ใส่ใส่ใส่
สนามจะได้
เอ้
หญ้าที่
ย
สวยระยะยาว
งาม เออ
ระยะสั้น ยังไม่ได้ผลนะแต่ระยะยาว ได้ผลดี
คุณครับโอ้แผนกไหมโอ้ผู้ซอยไหม โอ้ <laughs> เฮ็ดอีหยังล่ะเฮ็ดป้ายไหมบ่
นี่นี่จังซี่
นี่นี่มันจึงจะมาให้หนึ่งไหลออกคุณ
ใส่
ฮะ นี่
ว่าเนี่ยมันทีละว่ามันไหลออกไป
มือแรงเตะใส่นี่ไอ้มือแรงเตะเหนียวมือแรงนี่
ไหลอยู่ว่าอันนี้มัน
ฮะ
มันฉีดกาย มันต้องเอาเยอะกว่าไปอีกอันนี้มันฉีดกาย
อืม
นี่มันฉีดลงไปพุ่นเลย
โอ้มันตกปุ่นอ่ะมันตกขอบไปทางปุ่นแม่นบ่
เออมันตกแม่นแต่ว่ามันต้องเอาเยอะกว่าไปอีก
นี่ครับ บรรยากาศสนามบอลสภ.เมืองสวง การหว่านปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ขี้หมู อ่าของ น้องปังปอน วันนี้เตะไหนวันนี้เตะนี่ไหมบอลน่ะ อ่า นี่ครับ เก็บไปไหมครับ ศรีสุนาคสเตเดียมครับ เมื่อระบาไอ้ขี้หมูอ่ะ
ครับหมดละ
อ๋อสอบสองสอบไม่ไงเมื่อแล้วมั้งน่ะ
สี่สี่สี่
นั่นบ่
สี่สอบหมดละ
โอ้ อืม หญ้ากำลังงาม
สวยในในระยะยาว
เออ นี่ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับอยาก เตะบอลครับ อืม อยากเตะบอลสนามหญ้าจริงครับ แวะมาได้ครับ สภ.เมืองสวงครับ เอ้ย เยี่ยม น้อง แดดแห้งครับพี่น้องครับวันนี้ แดดแรงมากวันนี้ พุ่น พุ่นครับ พากัน เศร้าห่มเศร้าเดียดอยู่ทางพุ่นศาลา จะมาลุยใหม่ครับอ่า นี่ครับ ทำการติดตั้งไฟ
โซลาร์เซลล์น้อย
โซลาร์เซลล์น้อย งานบ้าบิดา นี่ครับผู้ซอย
จัดไป
อ่า มีลงสนามบ้างมั้งนี่เจ้า
จัดไป
<laughs>
ร่วงเลยแต่จุดตัวนี้นี่
ฮะ
แต่จุดตัวแล้วฟัง
ชมพู่วะมื้อนี้ เสือชมพู่เนาะ ติดจักโตจักโตกับหมูเสือ
คิดด้วยทัน
หกตัว นี่ครับ ไฟ โซลาร์เซลล์หน่อยเห็นไหม อ่า จะส่องสว่าง ยามคืนครับ อ่า โอ้ยสนาม งามครับพี่น้องครับ ศรีสุนาคสเตเดียมครับ นี่ครับโอ้ ผ่านไปผ่านมาครับ แวะชมได้ครับพี่น้องครับอืม อยากเตะบอลเชิญได้ครับ ทำการติดตั้งไฟ ยัง <laughs> ไงตา เอ่อทางนี้ก็นั่งให้กำลังใจครับ นั่งเศร้าผมจังหน่อย เก็บกวาดใบไม้เหมือนกันแดดคัก นั่งเศร้ามีแห้งก่อนครับพี่น้อง สนาม นัด นัด แจ๋ว แดดแห้งครับพี่น้องครับโอ้แดด ห่อนแห้ง ย่ำในสีหนาวอีกกับบ่รู้ครับ แดดแรงมาก ผู้ซอยไหวป่ะครับผู้ซอยน่ะ ไหวป่ะ <laughs> เหมือนต้องการน้ำอ่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาน้ำป่ะพี่ดาเนี่ยผมมีน้ำดิ นี่แม่น้ำอีหลีดินี่ เป็นห่วงเจ้านะ ติด นอกแดดลงหันเด้ เออ แดดแห้ง เดี๋ยวผมใส่คลิปแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนครับอ่า ไปเฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือ โอ้ยเมืองงามเด็กก็งามพี่น้องเลย สนามบอล รวมกัน ทำหอดปานนี้โอ้ ตำรวจสภเมืองสวงครับสุนายครับ รวมแรงรวมใจกันทำ นี่ครับ จนมาออกมาเป็นแบบนี้กันโอ้สุดยอดเลยครับภูมิใจ ตอนนี้กี้นี่มีแต่ ดินทรายครับ ความลึกประมาณเมตรหนึ่งครับ ใส่ดินหลายหลายรถครับ หลายคันรถ จนมาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เอา ลุย ผมมักแต่ผู้ซอยเนี่ย <laughs> พี่ดาจะไปแต่งมากกว่าเพื่อนน่ะ ไปบ้านญาติไป พากันใน เฮ็ดปลาไหลกิน แซ่บอยู่ได้หรอไอ้ เอาไปหลามไหม เออทานทานบ่ กินกินได้บ่ไอ้บ่นี่หลามแล้วกินได้บ่ ได้เห็นบ่ <laughs> นึกว่าต้นนักน้ำนะ แม่นว่า สิเข้าปีใหม่อ้ายเนาะเฮ็ดเฮ็ดตัวใหม่นะเฮาเนาะเฮาเซากินเหล้ากินเบียร์บัดนี้ เอาไปกินโค้กดีกว่า ทำลายสุขภาพนะอ้ายเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มส่งปากแล้วอ้ายเอ้ย <laughs> อ่าบ่หยอกบ่แย่งกันไปครับพี่น้องเอ้ย อ่า โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนไปไปเปลี่ยนใน ผู้หมวดแล้วผู้หมวดแล้วฮอนแดดแล้วให้แล้วมาโฮมบัดที่นี่ อ่า ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องน้องพาขวัญครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ อ่ ป้ายจะได้ มีแสงสว่างครับ ในเวลากลางคืน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่เข้ามารับชมครับ ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันครับ อ่า